พี่ไม่เข้าแก๊งใครเพราะพี่เป็นหมาป่าเดียวดายวู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลเข้าแก๊งว่าพี่เข้าแก๊งเปล่าหรือจะให้ผมล่า
เอ้ย
เองไม่ต้องล่าพี่หรอกน้องพี่นี่แหละจะล่าพวกเอง
ได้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 
ไม่ใช่นักเลงนะแต่ให้หมดอะลงมาดิ โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วกระทืบแก๊งแมงมุมเปล่า
เอางั้นเลยเหรอ
อ๋อจะดักนั้นปืนทำไมเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยรับแอดก่อน
เหมือนกูกลัวเดี๋ยวปล่อยอะสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพจสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยครับทุกคนแล้ววันนี้พี่ก็ว่าจะมาลั่นในเซิร์ฟนี้นะไม่รู้ว่าจะเจอส้นตีนหรือเปล่านะคนดูแต่ในเซิร์ฟนี้พี่เห็นเหมือนมีแก๊งเว้ยแก๊งใหญ่แมงมุมแก๊งใหญ่แมงมุมอ่ะจู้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 วันนี้พี่จะมาวันนี้พี่จะมาปราบกำจัดแก๊งแมงมุมนะสไปเดอร์แมนหรือว่าแมงมุมวะสไปเดอร์แมนเออซูเปอร์แมนเออไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละเห็นในเซิร์ฟเออแล้วจะผลักประตูทำไมเอ้าเดี๋ยวกระทืบเลยเดี๋ยวกดตังค์ก่อนคนดูเราว่าจะเล่น เอ็ม พี ห้า นะคนดูเฮ้ยนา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 ยมีแก๊งเปล่ากระทืบแก๊งแมงมุมเปล่าฮัลโหลคนในเซิร์ฟได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลมีไมค์ปะวะ
ว่าดีมั้ย
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วกระทืบแก๊งแมงมุมเปล่า
เอางั้นเลยเหรอ
เออเอางั้นแหละน้องเอ้ยทำไมเสียงเองเบาจังวะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอะเพิ่มดังได้ไหมอันนี้มาใครเนี่ยมาคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามาแบบเป็นสายกล่องแก๊งแมงมุมหรือว่าเป็นสาย <laughs> มันเดินหนีไปเลยวะเยอะไปคิดว่าไอ้ที่ดำแดงแม่งบ้าเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีครับพี่พี่แก๊งแมงมุมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่ใจเย็นดิพี่อยากโดนอะไรเนี่ย
มันมีคนลุง มันมีลุงคนไหนจะบอกว่าจะมาฆ่าแก๊งพวกผมนะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นั่นหรือเปล่านะไอ้เสื้อน้ำเงินไอ้เสื้อน้ำเงินพี่พี่ได้ยินพี่ยินเสื้อน้ำเงินน้ำเงิน
เอาดี เอาดี
ลุงเอาจริงไหมเนี่ยลุง
ลุงลุงขอดูปืนหน่อยลุงลุงลุง
ปืนอะไรไม่สำคัญก็เก็บหมดทั้งตีได้อะแกเป็นมุม
ไอ้ลุงไอ้ไอ้ปืนปืนกระจอก
โอ้ย เฮ้ยตอนไรจะหลับมาเนี่ย
มาเดี๋ยวมามา
มาดิมามาดิมา
ตายตอนไรจะหลับมาเนี่ย
ลงท่อเปล่า
มาดิ มาดิ ลงท่อมาดิ ลงท่อมาดิ มา
ก็ลงไปดิลงไปดิมีคนตั้งเยอะอะลงไปก่อนดิลงไปก่อนดิหรือว่าท่อระบายน้ำเองชักใยแมงมุมไม่ได้น้องมันที่แคบเกินแมงมุมน่าจะชอบนะไอ้นั่นชื่ออะไรวะเสื้อฟ้าที่มันบอกว่ามันจะตีเราอ่ะเอาที่ไงมันมันเชิญมาหรือเปล่าวะใช่ไหมเออใช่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 มันเล่นปืนอะไรวะมันยังไม่รู้เรื่องเลยไอ้เสื้อไอ้เสื้อฟ้าเนี่ยมันช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยพวกเองก็ไปได้แล้วน้องจะดักนั้นปืนทำไมเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยรับแอดก่อน
เหมือนกูกลัวเดี๋ยวปล่อยอ่ะเดี๋ยวกูกลัวเหมือนกูกลัว
อ้าวไอ้ไอ้แก่นี่ปากแซ่บจัดเลยไอ้แก่ปากแซ่บจัดเลย
เองตามเพื่อนเองออกไปแล้วไปเพื่อนเองอ่ะ โง่โง่กูแตกยังไม่มีน้ำยาวิ่งโอ้ถ้ามีน้ำยาวิ่งกูเก็บหมดเลยตรงนั้นน่ะจริงๆเลยคนดู เอ็ม พี เหลืออีกสี่กระบอกเว้ยคนดูได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยเอาแม่งเลยแก๊งแมงมุมเนี่ยกูโดนกูแน่กูจะเผาทั้งใหญ่แมงมุมเลยรถใครในพาคันเหลืองโอ้แก๊งแมงมุมอีกแล้วเหรอเฮ้ยเซิร์ฟแม่งเมื่อกี้คนกันแน่วะเมื่อกี้ร้านปืนสามไอ้นี่อีกสองเป็นห้าแล้ววะเยอะจังวะแก๊งแม่งอ่ะไม่กี่คนวะกี่คนฉันก็ไม่สนใจหรอกฉันเป็นหมาป่าเดียวดาย <laughs> ฉันไหวอยู่แล้วฮัลโหลไอ้เสื้อขาวมีไมค์ป่ะวะเอ้ยมันก็มีไมค์นี่ว่ะเอ็งพูดได้ไหมนะน้องเดี๋ยวสร้างตี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เชิญมันไม่รู้มันเข้าหรือเปล่าเข้าป่ะวะ เฮ้ยมันให้อะไรวะเอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกซองเฮ้ยไม่ให้ลูกซองว่ะแสดงว่าใจดีอันนี้คือไม่เหลี่ยมแน่คนนี้
ที่เห็นลุงหวับเว้ย
อ่าได้ลุงหลับกูทืบให้บอกไปดิตอนนี้เราพึ่งพาใครไม่ได้เว้ยต้องพึ่งพาตัวเองไว้คนดูไอคนนี้ไม่รู้มันจะเป็นงานหรือเปล่าไง รอมันออกมาก่อนรอมันออกมา มาดิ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 ฮ่าเพื่อนมึงไปไหนหมดวะฮะคนเดียวมึงโดนหวานเจี๊ยบนะอ้าวโดนอีกทีเดียวหนีเข้า safe ไปดิหนีเข้า safe อุ้ยเพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนมาเติมอย่างไวเลยเฮ้ยกูโดน snipe เฮ้ยไอ้เหี้ย snipe ไอ้เหี้ยลูกซองนะซองทองเหรอซองทองเหรอ แตกซองแตกเว้ยมาดิไอ้ snipe มาดิมาดิ มาดิโอ้ยเยอะจังวะแม่งโนเนียจัดโอ้แม่งเพื่อนแม่งอุ้มอุ้มเข้า safe อีก ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ แก๊งแม่งโคตรเยอะฮะ ใช่ป่าวะโอ้โหแก๊งมันอีกแล้วโอ้โหแก๊งมันอีกแล้วไอ้กูแตกดีแบบเนี้ยรถกูคว่ำโอ้กูแตก โอ้แม่งอย่างเยอะเลยว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกูย้ายเซิร์ฟดีกว่ากูไม่ไหวหรอกเทิงแกงกูไม่ไหวเว้ยกูย้ายเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ยไอ้ลูกซองทองกูเกือบแล้วคิดว่าเกือบได้ลูกซองทองแล้วแม่งเอ้ยขอหาคนเซิร์ฟน้อยๆดีกว่าไอ้เหี้ยนี่หลุดเดี่ยวเจอกูแน่หลุดเดี่ยวอะหลุดเดี่ยวเจอกูอะ
โอ้ยอย่าโดน NamDaeng ฆ่าว่ะอย่าโดน NamDaeng ฆ่าว่ะ
เฮ้ยมันรู้จักพี่ด้วยเหรอวะ
โอ้เล่นเอ้ย เอ็ม พี ไฟ วะเนี่ยชอบชอบชอบเล่น เอ็ม พี ไฟ อ่ะตามทุกคลิปเลยน่ะ
เอาดีดูทุกคลิปเลยเหรอโหจัดพี่ว่าเสียงแบบเนี้ยแม่งตึงเว้ยแม่งโหดแน่นอนอ่ะไอ้พวกมันเนี้ยเสียงแบบเนี้ยเฮียมันเอาของน่ะเฮ้ยกลัวว่ะไอ้เฮียมันตึงแน่นอนเราเล่นแบบหมารอบกัดดีกว่าออกมากูใส่กันเลย <laughs> ออกมากูใส่ สะดุ้งเลยไอ้เวนเสียงโคตรดังพี่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาซื้อน้ำยาวิ่งไวว่ะคนดูน้ำยาวิ่งไวพี่ไม่มีเลยเดี๋ยวต้องซื้อติดตัวไว้ละมาแล้วซื้อน้ำยาก่อนคนดูเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาเร็วจังวะเอ้ยกูซื้อทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทันกูแตกเลยโอ้ยไม่ใช้ของเลย เอ้ยกูแตกกูกูหล่นอีกแล้วแล้วงานนี้กูแก้กูแก้แน่กูแก้กลัวของก่อนตอนนี้เหลือกี่อันวะเนี่ยปืนอุตส่าห์โอ้ยเหลือสองเองอ่ะ เอ็ม พี คืออุตส่าห์น้องๆให้ของพี่แล้วพี่เล่นไม่ของตกหมดเลยอ่ะโอ้ยขอโทษนะน้องๆพี่เล่นแบบสุดฝีมือจริงๆนะพี่แบบไม่ได้แบบอ่อยเลยไม่ได้ไม่ได้อ่อนด้วยคือแบบพี่เล่นแบบสุดๆฝีมือแล้วเว้ยขอโทษนะคนที่แบบให้ของพี่แล้วพี่ทำตกเนี่ยใช่คนนี้ป่ะจำไม่ค่อยได้ใช่เว้ยมันไปไหนของมันวะเดี๋ยวมามาโดนแบนมามาโดนแบนสมควรอ่ะกูมานี่เดี๋ยวกูแก้ไม้ให้มึงกูกูแก้ไม้ให้มานี่ ซื้อน้ำยาดีกว่าไม่ต้องซื้อหรอก ไปไหน อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากพอสมควรฮะจังหวะนี้กูรอกูรอมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกมาเฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วโอ้ยโอ้กูแตกแล้วอ่ะ แบบนี้กูซื้อน้ำยาวิ่งไวดีกว่าเว้ยคนดูทำไมคนดูไม่บอกพี่วะทำไมพวกเองไม่คอมเมนต์บอกพี่พี่ซื้อน้ำยาด้วยดิโอ้โหขอคนดูเลยเพราะคนดูตอนนี้ เอ็ม พี เราเหลือกี่กระบอกแล้ววะตอนเนี้ยโอ้โหเหลือกระบอกสุดท้ายคนดู ไอ้เหี้ยของมันจะหมดคลังแล้วเหรอวะมันแป๊บเดียวเองอ่ะ เอ็ม พี เฮ้ยวันนี้กูทำหล่นโคตรเยอะเลยว่ะมันไม่ใช่วันของพี่ว่ะน้องๆวันเนี้ย เอ็ม พี กูตกไปห้าหกกระบอกแล้วว่ะวันเนี้ยเฮ้ยแล้วใครเดินตามมาเนี่ยไอ้คันเดิมนี่ว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งใส่พี่ยับเลยเฮ้ยมึงตามมาดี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 กูไปช่องแคบมาลากาดีกว่าช่องสูตรด้วยคนดูช่องสูตรเข้าช่องสูตรดิไอ้เหี้ยรถกูติดไอ้เหี้ยรถกูติดเฮ้ยทุกคนรถกูติดได้ไงวะเหี้ยกูแตกฟรีเลยกูไม่น่ามาเลย
Later.
วันนี้กูเป็นวันอะไรวะกูของตกอย่างเยอะเลยแบบนี้เราต้องเอา เอ เค มาแล้วว่าคนดูไม่ไหวว่ะ เอ เค มาแล้วว่ะว้าว เอ เค กูมาแล้วเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนคนดูแต่งปืนก่อนเอา เอ เค ไปใส่พวกอาร์กันดีดอะแล้วก็ไม่ต้องใส่ scope หรอกมั้งเนาะทุกคนเนาะ
พี่พี่ เอฟ ซี พี่พี่ครับ เอฟ ซี ครับ
ฮะรู้จักพี่เหรอกูโดนยำตีนแล้วดิแบบเนี้ยโอ้โห
พี่พี่
เอฟ ซี ก็เหรอน้องทำไมกูเจอแต่ เอฟ ซี วะเนี่ยวันเนี้ยเป็นวันอะไรวะเนี่ย
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี พี่พี่พี่เข้าแก๊งไหมพี่เข้าแก๊งไหมพี่
พี่ไม่เข้าแก๊งใครเพราะพี่เป็นหมาป่าเดียวดายวู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหลเข้าแก๊งว่าพี่เข้าแก๊งเปล่าหรือจะให้ผมล่า
โอ้ย
เองไม่ต้องล่าพี่หรอกน้องพี่นี่แหละจะล่าพวกเอง
ได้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 เลยได้เลย
เอางี้ลงท่อพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่มีพี่ไม่มี มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้วพี่แดงออกแล้วพี่ดำไปแล้ว
เฮ้ยใครไม่ฉลาดยิงล้อรถวะแว่งเอ้ยต้องมาเรียกช่างมาแล้วเนี่ยปะล้อด่วนเลยโอ้โหเกือบแล้วฮัลโหลน้องเพื่อนมากันกี่คนอ่ะฮะน้องกินข้าวหรือยังกูไปแหละเธอกูชวนคุยกูหนีเลยแล้วกันฮ่าโคตรฉลาด เฮ้ยแก๊งบราซิลวะใช่แก๊งบราซิลวะ โอ้ชัดเลยบราซิลมาดิโอ้มากี่คันโอ้ยมากี่คนอ่ะเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินน้องแต่งไปดีนั่นแต่งนะไอ้นั่นเป็นลมอ่ะน้องไม่ช่วยมันเหรอกูซ้ำเลยละกันไม่ช่วยอ่ะไม่ช่วยกูซ้ำซะไม่ช่วยกูซ้ำซะมาดิมาดิมีใครไหวอีกปะเฮ้ยไอ้ที่มันเก็บของหนี เฮ้ยไอ้ที่มันเยอะจังวะแม่งนนเยอะชิบหายเลยคนดู เรียบร้อยไอ้นั่นโดนสอยไปแล้ว <laughs> ไอ้บราซิลโดนอูแก๊งไหนแกเอ้ยไอ้เหี้ยงงว่ะแก๊งไหนแก๊งไหนบ้างวะเนี่ยโคตรเยอะแม่งอย่างเยอะเลยคนดูแต่พี่เห็นไอ้นี่เข้าไปในบ้านไงมานี่ดิเอาหาย เฮ้ยหายอ๋อนี่ไง มาดิมาดิ หนีเหรอฮะหนีเหรอหนีเหรออันนี้แก๊งบราซิลว่ะไม่ใช่เว้ยคนดูแก๊งธรรมดาคนชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านธรรมดาน้องคนธรรมดาก็โดนไปซะน้อง ธรรมดาก็โดนซะโอเคซองน้ำยาวิ่งไวสามขวดได้อยู่ทุกคนพอพี่หันน้ำยาวิ่งไวพอดีเว้ยไปเว้ย let's go เก็บของก่อนอย่างแรกชิวๆเอางี้ลงท่อป่ะแกงพวกเองอะลงท่อกับพี่ป่ะสามคนอะให้มดอะเอาป่ะ เอางี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเจอคนอื่นเอาไหมเดี๋ยวพี่ลงมาก่อนด้วยไปเลยละกันอย่างแรกไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยมันสตาร์ทรถไปไหนวะอีกคนหนึ่งอ่ะมันมีคนสตาร์ทรถว่ะมันอ้อมหลังพี่แน่เลยมันคิดว่าพี่พี่ไม่รู้เว้ย มึงไม่มาหรอกูขึ้นนี่แค่นั้นแหละมึงมากูก็ขึ้นแค่นั้นแหละอ่ะ ไม่ลงนะฮะไม่ลงอ่ะทำไมไม่ลง นี่ไงนี่ไงแม่งจะเหลี่ยมไอ้นี่จะเหลี่ยมมันน่าอ้อมหลังแต่พี่รู้ทันไงน้องฝ่ายพี่พี่ดีว่ะไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าว้ายอุ้ยเอา เอ เค มาเลยเหรอใช่ เอ เค หรือดาโก้วะไม่ได้ขายไก่นะแต่ควันขโมงอ่ะฮัลโหลพวกเองมีไมค์หรือเปล่าเนี่ยไอ้สองคนเนี้ย เป็นแก๊งกันหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นยังไงอ่ะหรือว่าคนปกติอ๋อไม่คุยด้วยถ้าไม่พูดกูยิง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกูยิงนะเอาเรียบร้อยแตก แตกแตกหมดเฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาวะ
ไอพี่พี่อะครับผมพี่อะครับ
ไม่ฆ่าอยู่แล้วพี่ไม่ฆ่าอยู่แล้วพี่เป็นคนดีเว้ยระวังไอ้พวกบูไนนะหรือว่าไอ้ไอ้บราซิลอ่ะแม่งเถื่อนนะเว้ยไอ้พวกบาไอ้โหใครแม่งมาอีกแล้วแต่ละแก๊ง <laughs> กูไม่ได้ฆ่านะแต่มีคนอุ้มไปหาเรียบร้อยไอ้ที่นี่รอดได้ไงวะเอ้ยไม่รอดได้ไงวะโอ้มันมาแล้วพวกอันธพาลมาแล้วเนี่ยโอ้แต่ละคนแม่งอันธพาลจัดทุบกระจงทุบกระจกไม่ใช่นักเลงนะแต่ให้หมดอะลงมาดิ ไอ้เหี้ยจะเป็นซ่าแต่ไม่มีน้ำยาวิ่งไม่มีเลือดดิกูไอ้เหี้ยไม่มาแล้วไม่มาจริงไม่มาจริงไม่มาจริงไอ้เหี้ยมาจริงว่ะคนดูไม่มาจริง ไอ้เหี้ย มึงมาดิมึงมาดิ มาดิมาดิแตกแตกไปดิ โอ้ยยังไม่มีน้ำยาวิ่งอ่ะโอ้ถ้ามีน้ำยาวิ่งกูซัดหมดจริงๆในท่อคุณดูกูซัดหมดเลยกูลืมซื้อน้ำยาวิ่งอีกแล้วอ่ะเพราะคุณดูเลยไม่บอกโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนถ้าใครหาร้านไอเทมเสริมอยู่นะครับหรือว่าเงินมันนี่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ส่วนใครที่อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในแบบนี้ต่อคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยถ้าพี่พูดคำหยาบหรือว่าคำไม่สุภาพนะครับก็พี่ขออภัยทุกคนด้วยนะคนที่เล่นกับพี่หรือว่าคนดูคลิปนี้นะครับขออภัยจริงๆนะครับทุกคนมันเป็นอารมณ์เกมนะหรือสีสันในเกมจริงๆนะทุกคนแต่พี่ลองเล่น snipe เลยเว้ยพี่เล่นไม่ค่อยคมเท่าไหร่เว้ยพี่เลยยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะเดี๋ยวรอให้พี่แบบมี snipe สักประมาณสิบอันก่อนนะเดี๋ยวพี่ทำคลิป snipe ให้ดูครับคนดูพี่ว่าถ้าพี่มี snipe สองสามอันอ่ะยังไงก็ตกครับเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินครับคนดูเดี๋ยวรอสักสิบอันก่อนนะแล้วเจอกันครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ ผมก็ได้แค่นี้เดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี